ที่นี่คือ Craft Ploenchit นะครับคอนโด Low rise ที่อยู่ใน location ที่ดีมากเลยนะครับ เดินเพียงแค่ 2 นาทีถึง BTS เพลินจิตกันแล้วเลยครับ นอกจากนั้นที่นี่ให้ที่จอดรถแบบ Auto Parking ถึง 98%ด้วยกัน ทั้งหมดนี้จากปัญจพล Property ครับ Craft เพลินจิตครับ ตั้งอยู่ในซอยนายเลิศ ซอยวันเวย์ที่เชื่อมต่อถนนวิทยุลงมาถนนเพลินจิต ซึ่งทำเลนี้นะครับก็อยู่ในเขต CBD หรือว่า Central Business District ของกรุงเทพมหานครเลยแหละครับ รอบๆก็มีทั้งโรงแรมหรู โรงเรียนดีๆ ห้างระดับ High End แล้วก็สถานที่ทำงานของคนรุ่นใหม่มากมายครับ BTS เพลินจิตเดินไปเพียงแค่ 190 เมตรเท่านั้น มีทั้งห้าง Central Embassy Central ชิดลม เกสรพลาซ่า โรงแรมก็มีโอกุระ พาร์คไฮแอทครับ โรงเรียนก็มีทั้งมาตาเดอี แล้วก็จุฬาด้วยแหละครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ใกล้ทางด่วนสุขุมวิทเพียงแค่ 450 เมตรเท่านั้นครับ ที่นี่เป็นคอนโด Low rise ครับ สูง 8 ชั้น มีทั้งหมดเพียงแค่ 90 ยูนิตเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นจะให้ความรู้สึกเหมือนว่าคุณอยู่โรงแรมเลย เพราะว่าจะมีความรู้สึกแบบ private luxury มากๆเลยแหละครับ แต่ว่านอกจากความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ บริเวณล็อบบี้ตั้งแต่เดินทางเข้ามาเลยเนี่ยก็ใช้ความอลังการความโอ่อ่ามาก เพราะว่าจะมีความสูงเนี่ย 6 เมตร กับพื้นที่ 340 ตารางเมตร ก็รับแขกได้สบายๆ ติดกับล็อบบี้ครับ จะเจอกับพื้นที่ของ Contour Garden ซึ่งจะให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรามีสวนที่อยู่ใจกลางเมืองพื้นที่สีเขียวอะไรแบบนั้นก็เลยแหละครับ ส่วนจุดที่ผมอยู่บริเวณนี้จะเป็น Inspiration Space ครับที่ก็จะมีพื้นที่ให้คุณสามารถรังสรรค์สร้างสรรค์จินตนาการออกมาได้มากมาย มีพื้นที่นั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานสังสรรค์กับเพื่อนๆก็ได้ หรือว่าจะมีเพื่อนๆมาเยอะเนี่ยก็มาเล่นโต๊ะพูลบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วขึ้นไปที่บริเวณชั้นบนนะครับจะมีสระว่ายน้ำบริเวณ rooftop ฟิตเนสอยู่ที่บริเวณชั้น 8 ครับก็จะมองเห็นสวนแล้วก็วิวเมืองด้วย ห้องซาวน่าก็แบ่งชายหญิง โดยปกติแล้วเราจะเห็น mailbox อยู่ที่บริเวณล็อบบี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า mailbox ที่นี่จะแยกไปตามชั้นแต่ละชั้นเลยครับ พร้อมล็อกเกอร์เก็บของด้วย เชิญเลยนะครับ ห้องนี้ที่ผมพาคุณมาดูเป็นห้อง 2 bed 77.99 ตารางเมตรนะครับ feeling ห้องนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านเลยเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน คือที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆบ้านเนี่ยเพราะว่าห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เป็นแนวลึกครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินผ่านโซนต่างๆ เข้าไปก่อนจะถึงบริเวณของห้องนอนครับ จุดแรกนี้ก็จะเป็นโซนเข้ามาก็ถอดรองเท้า เดินเข้ามาต่อก็จะเป็นโซนของเนี่ยก่อนออกจากบ้านใช่ไหมเราเดินมาดูเสื้อผ้าดูกระจกเราค่อยออกจากบ้านไป จะเจอกับห้องน้ำบริเวณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น shower ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆในบ้านเนี่ยอยู่ได้สบายๆกันเลยนะครับ ถัดเข้ามา ผมว่าเขาให้ feel เหมือนแบบเป็น man cave มาก ๆ เลย เพราะว่าเขาตกแต่งมาให้มีความทึมๆทะมึนทะมึนนิดนึงก็มีความเท่อะไรประมาณนั้นนะครับ จุดนี้จะเป็นโซนครัวครับก็ให้มาเป็น L shape แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีประตูกระจกแบบนี้นะครับ ในการกั้นกลิ่นไม่ให้เข้าไปสู่ living แล้วก็ห้องนอนของเราครับ ถัดเข้ามาเป็นไงบ้างเมื่อกี้เราเหมือนเป็นการ narrow ทางเดินมาใช่ไหมครับแล้วพอมาถึง living ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนการระเบิดให้มันดูแบบอลังการดูใหญ่มาก living ตรงนี้เชื่อมต่อกับบริเวณของ dining กันด้วยเลยครับแต่ขอพาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ เรามีพื้นที่ในการวางโซฟาใหญ่ ๆ ตรงนี้ได้แล้วก็ take view ออกไปฝั่งของระเบียงนะครับ ถ้าเกิดเรากลับมาถึงบ้านนะผมว่าเรานั่งทำงานเรากลับมานั่งพักผ่อนแบบนี้จะให้บรรยากาศที่ดีมากเลยเพราะว่าวิวของเราจะได้เป็นวิวเมืองด้วยแหละครับ หลังจากนี้เราเจอกันกับ ห้อง Master Bedroom แล้ว โครงการทำให้ดูนะว่าคุณจะทำเป็นประตูไม้บานเลื่อนที่ให้ความแบบทะมึนเนี่ย ให้ความเท่ๆแบบนี้เลยนะ คุณคิดดูว่าถ้าคุณปิดมาเนี่ย มันจะเหมือนเป็น งานคราฟต์งานศิลปะชิ้นนึงเลย แล้วก็พอเราเปิดปุ๊บ ก็เจอกับ ห้องนอนที่มี space เยอะมากเลยนะ คุณจะมีโต๊ะหัวเตียงเนี่ยสองฝั่งได้สบายๆ จะวางเตียงใหญ่แบบนี้กันได้เลยนะครับ ตอนที่สำคัญได้กระจกบานใหญ่ทั่วทั้งห้องด้วยนะครับ เมื่อกี้คุณจะเห็นนะตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยจะมีแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากบริเวณของห้องนอนเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ยังมีพื้นที่เหลือ ในการจะวางเก้าอี้สักตัวหนึ่งหรือจะทำเป็นโซน built-in ตรงนี้ก็ได้นะทำ built-in ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นโต๊ะทำงานบริเวณนี้แล้วก็ตื่นเช้ามาหรือว่าตกเย็นเนี่ยก็ take view บริเวณนี้กันได้ด้วยแหละครับ จุดนี้จะเชื่อมไปด้านหลังตรงนี้บริเวณนี้นะครับก็คือโซนของ walk-in closet นั่นเอง จะเป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะวางตู้เสื้อผ้าฝั่งซ้ายมือเอาไว้ได้เต็มโซนแบบนี้วางได้ 3-4 ตู้สบายๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณที่มีเสื้อผ้าเยอะเนี่ยหายห่วงกันได้เลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังบริเวณของห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็ใหญ่มาก ซึ่งห้องน้ำห้องนี้เองนะครับจะเชื่อมต่อไปห้องนอนที่ 2 ครับ ห้องนี้เราจะทำเป็นห้องนอนห้องหนึ่งก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยถ้าเกิดอยู่คนเดียวอยู่กัน 2 คนอาจจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นห้องสตูดิโอห้องทำงานแบบนี้เพราะว่าคุณจะได้แสงจากฝั่งนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณจะได้แสงทั้งเช้าแสงทั้งเย็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดคุณอยากจะตื่นมาทำงานเวลาไหน ผมว่าก็แล้วแต่ความต้องการของคุณเลยแหละครับ แล้วเมื่อกี้ผมพาไปดูแล้วใช่ไหมครับ จะมี living อีกหนึ่งจุดคือ dining area ที่ก็เชื่อมต่อกันครับ living อยู่ด้านหลังฝั่งนู้นใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น dining area วางโต๊ะอาหารได้ 4-5 ที่นั่งเนี่ยผมว่าสบายๆกันเลยแหละครับ แต่คุณอยากให้หลุมๆหน่อยก็วางที่โครงการทำให้ดูก็คือเป็น 4 ที่นั่ง ตรงนี้เองนะ เห็นไหมคุณไม่ต้องเปิดไฟตอนกลางวันเลย เพราะว่าได้แสงเข้ามาเต็มๆแบบนี้ take view ได้สบายๆกันเลยแหละครับ และนี่นะครับโครงการที่ผมพาคุณมาดูในวันนี้ต้องบอกผมชอบหลายอย่างเลยนะครับไล่มาตั้งแต่ location กันเลยที่อยู่ใกล้กับ BTS เพลินจิตครับและแถวนี้เองก็มีทั้งโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณซื้อไว้ให้ลูกอยู่แถวนี้ผมว่ามันง่ายมากๆเลยแหละครับในการเดินทาง นอกจากนั้นถ้าเกิดพูดถึงห้างนะผมทำงานแถวๆนี้เนี่ยบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเดินทางมาเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัล Embrassy จากตรงนี้เนี่ยสามารถเดินไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านี่คือไลฟ์สไตล์ที่คุณอยู่กลางเมืองจริง ๆ เลยนะครับนอกจากนั้นส่วนกลางที่นี่ก็ให้มา feeling แบบเหมือนคุณอยู่โรงแรมเลยเพราะว่ายูนิตน้อยมากแล้วก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยมีคนมาแย่งคุณใช้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่นี่มีเพียงแค่ 90 ยูนิตครับ พูดถึงเรื่องของการจอดรถ เมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ไปลองใช้ auto parking มา ซึ่งเขาให้มาเนี่ยเกือบ 100%เพราะฉะนั้นคุณขับมาจอดเลยสบายๆเลยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันสบายมากเลยเพราะว่าเวลาที่ผมขับเข้าไปจอดเนี่ย ปกติถ้าเกิดเราไปตามห้างเนาะคุณรู้สึกว่าขับเข้าไปจอด auto parking เนี่ยมันยากมากเพราะว่ามันเล็ก แต่ว่าที่นี่เขาทำมาไซส์เป็นแบบ plus size ขึ้นมาทำให้คุณจะสามารถจอดรถเป็นรถตู้เนี่ยก็ได้รถคันใหญ่เนี่ยสบายๆเลย แล้วก็มีพื้นที่ในการรอนะครับคุณแบบหยิบของลงมา แล้วก็เอาไปวางไว้ข้างๆเนี่ยก่อนที่จะเดินออกไปเนี่ยง่ายๆเลย space เนี่ยเหลือเฟือมากนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้มาแค่จุดเดียวนะเขาให้มาถึง 2 จุดด้วยกัน เพราะฉะนั้นข้อดีของการที่มี 2 จุดแบบนี้คือคุณไม่ต้องรอขึ้น แล้วก็ไม่ต้องรอลงด้วยนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น auto parking ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะกังวลแหละว่าแล้วแบบนี้ถ้าเกิดไฟมันตกขึ้นมาไฟมันขัดข้องขึ้นมาจะทำยังไงได้นะต้องบอกว่าที่นี่เองเนี่ยเขามีระบบสำรองไฟฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไฟตกหรือว่าไฟดับขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีระบบที่เข้ามาใช้ไฟสำรองนี้ในการ run ไฟต่างๆ ที่คุณยังสามารถใช้งานได้ปกติมีอะไรบ้างลิฟต์คุณใช้ได้ auto parking คุณยังสามารถใช้ได้อยู่ ตู้เย็นคุณยังสามารถใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นผมว่าแค่นี้มันค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วแหละสำหรับคนที่อยากจะมีชีวิตที่เป็น modern lifestyle แต่ถ้าคุณขับรถไฟฟ้านะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเขาก็มี EV charger ไว้ให้ที่นี่ด้วยแหละครับ
ราคาที่นี่เริ่มต้น 6.9 จนถึง 35 ล้านบาทครับ เริ่มต้นกันที่ one bedroom เริ่มต้น 39.58 จนถึง 49.59 ตารางเมตร two bedroom เริ่มต้น 58.06 จนถึง 77.99 ตารางเมตร
แล้วก็แบบ 3 bedroom เริ่มต้นที่ 101.99 ตารางเมตร และทั้งหมดนี้ขายแบบ fully fitted ครับ และฟรีทุกอย่าง ทั้งค่าโอน ค่าส่วนกลาง กองทุน คุณสามารถเข้าอยู่ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับที่ Craft Ploenchit กับไลฟ์สไตล์ที่คุณหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วละครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความเป็นส่วนตัว location ที่เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆด้วยแหละครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณแวะมาดูกันนะครับที่ Craft Ploenchit ครับ